Good afternoon, everyone.
สวัสดีตอนบ่ายทุกท่านค่ะ
Swadikap.
สวัสดีครับ
I was so happy to be here this, this afternoon.
ผมรู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มาอยู่ท่ามกลางพี่น้องทุกท่านในวันนี้
My name is John.
ผมชื่อจอห์นนะครับ
I am from Hong Kong International Christian Assembly.
มาจากที่ ไอ ซี เอ ฮ่องกงนะคะ
I bring greetings to, from my senior pastor and our church families to you.
ก็ผู้นำที่คริสตจักรที่ฮ่องกงนะคะ ก็ได้ฝากความระลึกถึงถึงทุกท่านที่นี่ด้วยค่ะ
I want you to know uh, we love your church.
ก็อยากให้ทุกท่านทราบว่าเรารักคริสตจักรของท่านนะคะ
We love your pastor,
แล้วเราก็ รักผู้นำของท่านอาจารย์ออมสินด้วยเช่นกันค่ะ
Pastor Omsin. Once again, happy birthday for Mui.
ค่ะ ก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาร่วมในโอกาสวัน Happy Birthday อาจารย์หมวยด้วยนะคะ
You know, uh, in, in Hong Kong today, we are celebrating Mother's Day.
จริงๆที่ฮ่องกงในวันนี้นะคะ เราเฉลิมฉลองวันแม่นะคะที่ฮ่องกง
I wish all the mothers happy Mother's Day. I know you are not celebrating today, but just I want to give a greetings.
ค่ะ ก็ขออนุญาตอวยพรสุขสันต์วันคุณแม่นะคะสำหรับทุกๆท่านที่เป็นคุณแม่ในประเทศไทยแม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่เป็นวันแม่ในเมืองไทยก็ตามค่ะ
So uh, I just uh, like to share a short testimony.
ค่ะ ก็จะขออนุญาตแบ่งปันคำพยานสั้นๆในวันนี้ด้วยกันนะคะ
Uh, me and my wife, my wife name is Niran. We are married ten years.
ค่ะ ข้าพเจ้ากับภรรยานะคะ ชื่อ Nuance
Niran.
Nuance นะคะ ก็แต่งงานมาประมาณ สิบ ปีแล้วนะคะ
We both of us from India.
เรามาจากประเทศอินเดียด้วยกันนะคะ
Uh, then we, we moved to Hong Kong ten, nine years ago.
ค่ะ ก็เราย้ายมาที่ประเทศฮ่องกงเมื่อ เก้า ปีที่แล้วค่ะ
I born in a Christian family.
ค่ะ ข้าพเจ้าก็เกิดในครอบครัวคริสเตียนนะคะ
I went to church.
ก็ไปคริสตจักร ค่ะ
I read Bible and pray because of my parents.
ค่ะ ก็อ่านพระคัมภีร์ แล้วก็ไปคริสตจักรเพราะว่าคุณพ่อเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคริสเตียนค่ะ
Sunday, if I miss a church, there is no lunch in my home.
<laughs> ก็ถ้าวันอาทิตย์ไหนไม่ได้ไปคริสตจักรก็ไม่ได้ทานอาหารกลางวันนะคะ
So I want to eat, so I went to church.
เพราะฉะนั้นอยากไปทานอาหารกลางวันก็ต้องไปโบสถ์ ค่ะ
So that was my past life.
นั้นเป็นอดีตชีวิตในอดีตของข้าพเจ้านะ คะ
So when I went to Hong Kong,
เมื่อข้าพเจ้าได้ไปที่ประเทศฮ่องกงนะคะ
I was connected and plugged into the church, our, our church, International Christian Assembly. We call it I C A.
ค่ะ ข้าพเจ้าก็ได้ไปที่คริสตจักรที่เป็น International นะคะ ในประเทศฮ่องกงเรียกว่า ไอ ซี เอ ค่ะ
Uh, through the process of my life, in ten months, it changed my life completely.
ค่ะ ในระหว่าง สิบ เดือนนะคะ ที่ได้ไปร่วมนมัสการก็ได้เปลี่ยนความคิดของข้าพเจ้าอย่างสิ้นเชิงค่ะ
I was a very religious person. I go to church because I wanna eat my lunch.
ข้าพเจ้าเป็นคนที่เคร่งในศาสนามานะคะ เพราะไปคริสตจักรเพราะอยากไปทานอาหารกลางวัน
Uh, slowly I understand, you know, I, I come to know who is Jesus, and I, I, ha- I start, started to having a relationship with him.
แต่นะคะ ก็หลังจากที่ข้าพเจ้าได้เปลี่ยนความคิด ข้าพเจ้าก็ได้เริ่มเรียนรู้จากพระเยซูคริสต์แล้วก็วิธีในการที่จะเข้าใจพระองค์มากยิ่งขึ้น
But nothing has changed outside.
ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนข้างนอกของข้าพเจ้าเลยนะคะ
I did the same thing.
ข้าพเจ้าทำสิ่งเดิม
I read my Bible and pray.
ข้าพเจ้าอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐานเหมือนเดิม
But now it's very different.
แต่นะคะตอนนี้เปลี่ยนไป
My mindset, my attitude has changed.
ค่ะทัศนคติความเข้าใจภายในของข้าพเจ้าเปลี่ยน
I, then I come to know I am, uh, I am a child of God.
ค่ะข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่าข้าพเจ้าเป็นลูกของพระเจ้า
No matter what, Jesus loves me.
ไม่ว่าข้าพเจ้าเป็นอย่างไรพระเจ้ารักข้าพเจ้า
So I go deeper in my faith.
ข้าพเจ้าจึงมีความลึกขึ้นในความเชื่อ
Even when I go through some tough time,
แม้ว่าหลายครั้งข้าพเจ้าต้องผ่านความยากลำบากในชีวิต
Jesus gave me peace.
แต่พระเจ้าทรงให้อภัยข้าพเจ้า
Even yesterday, I broke my phone.
เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าทำมือถือตกนะคะ
Before, I used to panic.
ตอนถ้าเป็นสมัยก่อนข้าพเจ้าคงจะตกใจมากที่ มือถือหล่น
But, but today, I have a peace.
นะคะแต่ปัจจุบันพระเจ้าให้สันติสุขภายในกับข้าพเจ้า
Everything is in control.
เพราะว่ารู้ว่าทุกอย่างนั้นอยู่ในการควบคุมของพระเจ้า
As a journey, as a journey in my church, I was connected with my church, and God, uh, opened the door for me to serve in a church.
ค่ะในการที่ข้าพเจ้าเดินติดตามพระเจ้านะคะในคริสตจักรเนี่ยพระเจ้าก็ค่อยๆเปิดประตูในการรับใช้กับชีวิตของข้าพเจ้า
Then I get to meet many people in our church.
ข้าพเจ้าได้พบกับคนมากมายในคริสตจักรนะคะ
So I, I'm a sportsman. I, I was a soccer coach before, football coach.
ในสมัยก่อนข้าพเจ้าเป็นโค้ชฟุตฟุตบอลทีมฟุตบอลนะคะ
I used to teach, uh, teach kids and adults, and because I love soccer, then I know, I know how to teach them.
ค่ะเพราะข้าพเจ้าเนี่ยชอบสอนฟุตบอลเด็กๆนะคะเพราะข้าพเจ้าเล่นบอลเป็นก็เลยไปสอนเด็กๆ
Then later on, God has changed my mind. You know, now I'm using my gift, which God has given to me, then I am using that gift and preaching the gospel.
ค่ะแล้วข้าพเจ้าหลังจากที่ข้าพเจ้าเปลี่ยนทัศนคติแล้วข้าพเจ้าก็ใช้สิ่งที่เป็นของประทานที่พระเจ้าประทานให้คือทักษะในการเล่นฟุตบอลนะคะเพื่อที่จะออกไปสอนฟุตบอลแล้วก็เทศนาสอนลูกศิษย์ของข้าพเจ้าด้วยค่ะ
The same way in the church, God has given me opportunity to serve in different ministries.
ค่ะเช่นเดียวกันในคริสตจักรพระเจ้าก็มีโอกาสได้ใช้ข้าพเจ้าในการรับใช้ในกว่าหลายในด้านต่างๆ
I always think of myself, I am not qualified to serve this ministry. I'm, I cannot do that job. I cannot serve in this area.
ข้าพเจ้ามักจะคิดว่าตัวข้าพเจ้าเองนั้นไม่เหมาะสมที่จะรับใช้ด้านนู้นด้านนี้ที่พระเจ้ามอบหมายให้
And I understand this is not about myself or my strength.
ข้าพเจ้าเข้าใจนะคะตอนนี้ว่าไม่ใช่เพราะความเข้มแข็งหรือความสามารถของข้าพเจ้าเอง
Then I take a step of faith and I want to try.
เมื่อข้าพเจ้าก้าวออกไปสู่ความเชื่อนะคะพระเจ้าก็ใช้ข้าพเจ้าที่จะกล้าทำสิ่ง ต่างๆ
Then God showed up and He used my gifts for His name glory.
พระเจ้าทรงเลือกข้าพเจ้าเพื่อที่จะใช้ของประทานที่พระองค์ทรงใส่ในชีวิตของข้าพเจ้าเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า
Then I get to connect with many people in our church.
และพระเจ้าข้าพเจ้าก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับพี่น้องท่านต่างๆในคริสตจักร
Then now I have uh, many friends. All of them are believing, uh, God-believing friends.
ค่ะตอนนี้ข้าพเจ้าก็มีเพื่อนมากมายนะคะที่เป็นผู้ที่เชื่อพระเจ้า
Now I feel like I'm not alone. I'm journeying my life with the uh, fellow believers.
ตอนนี้ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าข้าพเจ้าไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะแต่ข้าพเจ้ามีเพื่อนในความเชื่อมากมาย
Uh, today, uh, we have a men's ministry in our church.
ตอนนี้นะคะขณะนี้ที่คริสตจักรเรามีเขาเรียกพันธกิจของผู้ชายในการร่วมกันรับใช้นะ คะ
So six of us from the men's ministry, we came here on last Friday.
ก็เราร่วมกันหกท่าน six six person
Six persons.
ค่ะหกท่านที่มาจากฮ่องกงนะคะมาที่เมืองไทยเพื่อที่จะทำพันธกิจร่วมกันที่ประเทศไทย
As, as a mission trip to serve this church and community.
ค่ะเป็นพันธกิจที่ตั้งใจที่จะมารับใช้ปฏิบัติในคริสตจักรในเมืองไทยที่นี่นะคะ
We are ordinary people.
เราเป็นพี่พี่เรารู้สึกให้เกียรติพี่น้องทุกท่านที่นี่นะคะ
We have a limited gifts.
เรามีความจำกัดในของประทานนะคะ
But we trust God and we take a step of faith, and God is working through us in a supernatural way.
ค่ะเราเชื่อว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มีอะไรนะคะแต่เป็นพระเจ้านั่นเองที่ได้มอบของประทานแก่เราเพื่อที่เราจะรับใช้พี่น้องที่นี่นะคะ
We receive blessing that is important, and God wants us to be a blessing to other people.
ค่ะเพราะว่าเราได้รับพระพรจากพระเจ้านะคะเพื่อที่เราจะนำพระพรนั้นนำไปสู่พี่น้องที่นี่ค่ะ
I want to encourage all of you.
ข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะ
God has given you a unique talents and gifts.
พระเจ้าทรงมอบของประทานให้ท่านแต่ละคนที่มีความไม่เหมือนกันมีความโดดเด่นที่แตกต่าง กัน
I want to ask this very humbly, this question. How are you going to use it?
ข้าพเจ้าขออนุญาตสอบถามท่านด้วยความถ่อมใจว่าท่านแต่ละท่านจะใช้ของประทานที่พระเจ้ามอบให้อย่างไรบ้างค่ะ
I just use an illustration as this pencil.
ข้า พ
All of us are like this pencil.
ข้าพเจ้าขออนุญาตยกตัวอย่างโดยใช้ดินสอด้ามนี้นะคะ
So God has given us a purpose for each one of us for, for doing a greater things in this world.
พระเจ้าทรงให้วัตถุประสงค์ในชีวิตกับเราแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันเพื่อจะทำบางสิ่งบางอย่างที่พระองค์ทรงมอบหมายในโลกนี้
God has called you to be here, each one of you.
พระเจ้าทรงเรียกแต่ละท่านที่มาอยู่ในวันนี้นะคะ
This is why God has put you in this family.
นั่นคือทำไมพระเจ้าถึงได้นำเรามาอยู่ในครอบครัวนี้
The pencil, you know, it, this is a pencil. If it is on the floor, it is not useful.
ค่ะถ้าดินสอตกไปที่พื้นก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
It has to be in a, in a hands of master's hand.
อืมนะคะต้องอยู่ในมือของผู้ที่มีความชำนาญนะคะ
You have a calling, you have a purpose, but you need to be in God's hand.
นั้นเราถูกเรียกมาโดยมีวัตถุประสงค์แต่เราต้องอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า
When you, when you commit your life and your gifting and your talents to God,
เมื่อเรามาถึงชีวิตที่ตระหนักว่าเรามีความสามารถที่พระเจ้าทรงให้และอยู่ในพระหัตถ์ของ พระเจ้า
He can use it.
พระเจ้าจะสามารถที่จะใช้ ของประทานในมือเราได้
Some of you may think, oh, you know, I'm not qualified.
หลายท่านอาจจะคิดว่าข้าพเจ้าไม่เหมาะสมไม่สามารถ
I have very bad past experience.
ข้าพเจ้ามีอดีตที่ไม่ค่อยดีเลย
If you look at the pencil,
ถ้าท่านมองที่ดินสอ นี้
there is an eraser up there.
มียางลบอยู่ที่ท้าย
God can forgive and erase all your past mistakes.
พระเจ้าทรงสามารถที่จะลบความบาปทั้งหมดหรืออดีตของท่านทั้งหมดด้วย
He can set you free and he can, he can use you.
พระเจ้าทรงสามารถที่จะปลดปล่อยท่านจากอดีตและสามารถที่จะใช้ท่านได้
There, then there are some times you need to go through the process,
หลายครั้งท่านต้องผ่านเข้าไปในขบวนการ
the sharpening process.
ขบวนการที่ทำให้ดินสอนั้นแหลมคม
Sometimes it can be uncomfortable.
ก็อาจจะอึดอัดบ้าง
It can be painful.
ก็อาจจะเจ็บปวดบ้าง
You keep going.
แต่ท่านต้องเดินต่อ ไป
You are keep going
เดินต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆด้วยความอดทนมุ่ง
with perseverance.
มั่น
Keep trusting God.
ไว้วางใจใน พระเจ้า
The moment He starts writing,
และเมื่อพระเจ้าทรงเขียนโดยดินสอนั้น
you will make a history.
พระเจ้าจะใช้ท่านให้เขียนประวัติศาสตร์นี้
Now my question is,
ในเวลานี้
you are a pencil.
ทุกท่านเป็นดินสอ
Are you in God's hand
ท่านอยู่ในมือหรือพระหัตถ์ของพระเจ้า หรือไม่
for Him to use you?
ขอให้พระเจ้าใช้ท่าน
Amen.
เอเมนไหม คะ
Can I pray for you?
ขออนุญาตอธิษฐานเผื่อท่านทุกคน
Father, thank you for this great day.
ข้าแต่พระเจ้าขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันที่ยิ่ง ใหญ่วันนี้
Thank you for your presence in this place.
ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่กับ เรา
Father, Father, we come to your presence with a humble heart.
ในเวลานี้เราเข้ามาเข้าเฝ้าพระองค์ด้วยใจที่ถ่อมลง
We are so grateful for our life.
เราขอถวายชีวิตของเรา
As everything is belongs to you.
ที่ทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นเป็นของ พระองค์
All comes from you, what we have.
เพราะทุกอย่างที่มีในชีวิตของเรานั้นพระองค์ได้ทรงเป็นผู้ประทานให้
Father, we want to give thanks to you.
ข้าแต่พระเจ้าเราอยากปรารถนาจะขอบคุณพระองค์
Father, we want to say we are available and willing.
ขอพระเจ้าที่ความตั้งใจของพระองค์ในชีวิตของเรานั้น สำเร็จ
Father, here I am, use me.
ขอข้าพระองค์อยู่ที่นี่ขอพระองค์ทรงโปรดใช้ข้าพระองค์
To, bl- to be a blessing to my family,
เพื่อที่จะเป็นพระพรแก่ครอบครัวของข้าพเจ้า
to be a blessing to this church,
ที่จะเป็นพระพรต่อคริสตจักร นี้
to be a blessing to this, ch- uh, this city,
ที่จะเป็นพระพรต่อเมืองนี้
and to be a blessing to beyond the city.
ที่จะเป็นพระพรแก่มากมายกับคนมากมายนอกเหนือจากเมืองนี้
In Jesus' name I pray.
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
Amen.
เอเมน
Bless you.